การเล่นพลิกบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับอ่าเริ่มเลยนะครับ อันนี้เราถ่ายจากการฝึกซ้อมของเขานะครับ วิธีการนั้นไม่ได้ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ หนึ่งก็คือถ้ามันตรงไปที่ เท้าซ้ายนะครับ เราจะต้องใช้พลิกด้วยเท้าขวาโดยใช้ นิ้วนะครับ นิ้วก้อยนะครับ แล้วก็ข้างเท้าด้านนอกที่มันอาจจะนิ่มๆหน่อยนะครับ ใช้นิ้วก้อยนะครับ ถ้ามันเข้าตรงเท้าขวาเราจะใช้เท้าซ้ายนะครับ ในการปั่นเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยการพลิกพลิกตัว นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คืออย่ายืนอยู่กับที่นะครับ อันนี้เราจะไม่ให้เด็กยืนอยู่กับที่นะครับ เราก็ปั่นไปนะครับ ข้อสำคัญก็คืออย่ายืนนิ่งนะครับบอลตัวนี้ไม่ยืนนิ่งนะครับเขาจะเคลื่อนที่เพื่อหาจังหวะนะครับ นี่คือวิธีการแก้ฟุตบอลหรือว่าการพัฒนา เด็กๆของอัศวินสีส้มนะครับ หรือว่าอบต.บ้านค้อนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับเด็กนะครับ อ่า อาจะสังเกตดูนะครับอ่า อันนี้ห้ามยืนนะครับ ยืนไม่ได้นะครับ ข้างเท้าด้านนอกนะครับ มันตรงไปที่ขาขวาแล้วก็ใช้ซ้ายนะครับ กรณีที่ใช้ข้างเท้าด้านนอกส่วนมากจะแนะนำให้เด็กใช้เมื่อฟุตบอลอยู่ ตรงไปหาเขาโดยตรงเลยนะครับ อ่าครับก็ คลิปนี้ก็เทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับ ของอัศวินสีส้มค้อวิทย์หรือว่าอบต.บ้านค้อครับ เด็กๆอยู่สิบ สี่ สิบห้านะครับ